อหนึ่งสัญญาณนี้สอบติดแน่นอน มันจะเป็นสถานการณ์ที่เราเจอบางบทบางวิชาและเรารู้สึกว่ามันยาก และเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ไหม เราจะสอบติดไหม แต่เราก็เลือกที่จะฝืนลุยต่อ ฝืนไปต่อทำมันทั้งที่เรากลัวนี่แหละ พี่จะบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะทุกคนบนโลกนี้ที่เขาสอบติดที่เขาทำได้ ไม่มีใครมาถึงครั้งแรกและเขาทำได้เลย ทุกคนต้องผ่านการทำไม่ได้ ผ่านความกลัว ผ่านความไม่ชัวร์ว่าเขาจะทำได้ไหม เขาจะสอบติดไหม แต่เขาก็ยังฝืนทำต่อฝืนลุยต่อ สิ่งที่พี่อยากจะบอกเราแล้วก็เตือนตัวพี่เองด้วยนะ ทุกความสำเร็จที่มันมีความหมายกับเรามากๆ มันต้องใช้เวลาและการทำซ้ำ พี่ก็ตอบไม่ได้แหละว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ อาจจะ1เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งที่พี่ชัวร์คือถ้าเรายังเดินหน้าต่อยังลุยต่อ เดี๋ยวเราจะเจอวันของเราที่แบบมันจะเก่งแบบก้าวกระโดดขึ้นมา และถ้าเราชัวร์เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่านหนังสือทำโจทย์เนี่ยมันมาถูกทางแล้ว ให้ทำมันซ้ำๆเพราะทุกความสำเร็จมันเกิดจากการทำซ้ำ